อยากเลือกหนังสือสักเล่ม แต่ไม่มีเวลาอ่านบทตัวอย่าง งั้นพรีวิวเล่มโปรดผ่านหู ก่อนเลือกเป็นคู่การเดินทางกับ Peace Preview กันค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Peace Preview มาเลือกเล่มโปรดผ่านหู เป็นเพื่อนคู่การเดินทางกันค่ะ สองเล่มที่ผ่านมานี่เป็นบทตัวอย่างของพล็อตเกี่ยวกับการฆ่าตัวตายนะคะ เล่มนี้ก็ฆ่าตัวตายค่ะ แต่เป็นการฆ่าคนอื่น ไม่ใช่ฆ่าตัวเอง ลองมาฟังบทตัวอย่างกันค่ะ ว่าไอ้ฆ่าตัวเองกับฆ่าคนอื่นนั้น จะแตกต่างกันอย่างไร กับโครงกระดูกแม่มด สุขฆาตกรรมแห่งความรัก เขียนโดยเจน จิ นวนิยายของผู้เขียนเรื่องครั้งหนึ่งคิดถึงเป็นระยะ และคืนหนึ่งคิดถึงอีกครั้ง เปิดร้าน ทำยังไงจะฆ่าคนได้ เป็นคำแรกที่หญิงสาวพูดเมื่อประตูเปิดออก นั้นไม่ได้คิดถึงคำนั้นมาก่อน แต่เมื่อเห็นคนที่เดินออกมา ประโยคนั้นก็หลุดออกมาเอง อ่านหนังสือ แม่มดตอบ นั้นถามว่าเธอจะหาหนังสืออ่านที่ไหน แม่มดกวักมือเรียกให้เข้าไปข้างใน ในนี้มีเยอะแยะ แม่มดพายมือสู่ห้องมืดภายใน หญิงสาวชะเง้อคอมองตาม เห็นชั้นสูงก็ส่ายหน้า ต้องอ่านทุกเล่มเหรอ ฉันไม่ชอบอ่านหนังสือ อ่านเล่มเดียวก็รู้แค่วิธีเดียว คนเราเกิดมาแบบเดียว คือถูกคลอดออกมา แต่ตายได้หลายแบบ อ่านเยอะก็มีทางเลือกเยอะ อย่างนี้ไม่น่าสนใจกว่าหรือ คำพูดนั้นทำให้เธอเข้ามาที่นี่ และกำลังจะทำงานที่ร้านนี้ โครงกระดูกแม่มด นันอายุยี่สิบหก ย้อมผมสีแดงเจิดจ้ายาวประบ่า ใบหน้าขาวซีดเล็กเรียว ริมฝีปากแดงบางเฉียบเม้มสนิท ดวงตาสีดำสนิทเหมือนนิล ร่างสูงโปร่งเอวบางสะโพกผาย ขาเรียวยาว ทุกที่ที่เธอเยื้องย่างไปต้องมีคนเหลียวหลังมอง เธอฝึกฝนการปิดประสาทสัมผัสให้ไม่รับรู้สายตาหรือเสียงของมนุษย์ แต่เมื่ออยู่ตามลำพังในความมืด หูจึงเริ่มแหลมคม ตาสอดสายแม้ไม่มีคน แต่อาจมีอย่างอื่น นั้นยังรู้สึกเหมือนถูกมอง เหมือนมีสายตามองตามหลังบนถนนสายยาวอันมืดมิดเช่นนี้ เธอมาทำอะไรที่นี่ เธอเองก็บอกไม่ได้ รู้แต่ว่าเมื่อลงจากรถแล้วสะพายกระเป๋ากีฬาใบเคือง เดินมาเรื่อยๆ กระเป๋าใบนั้นราคาสามร้อย แต่เมื่อนั้นถือก็ดูเป็นกระเป๋าราคาสามพัน เธอเดินเรื่อยเปื่อยจริง ไม่ดูป้ายถนน เดินตรงๆมาตามทาง ไม่เลี้ยวไปไหน เธอรู้สึกเหนื่อยกับการเลือก เลือกว่าจะเดินตรงหรือเลี้ยวซ้ายหรือขวา เลือกว่าจะเดินหรือจะขึ้นรถ จะไปหรือไม่ไป จะเป็นหรือไม่เป็น เมื่อเธอไม่ได้เลือก ยอมบอกไม่ได้ว่าเธอหลงทาง แม้จะไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน แต่เธอไม่ย้อนกลับไปทางเดิม เดินมาจนถึงหน้าตึกหลังนั้น มีต้นไม้ยืนต้นถี่กว่าที่อื่น ไม้เถาเลื้อยเกาะตามขอบกำแพง ประตูสีเทาเปิดอ้ากว้าง พื้นยกสูง มีบันไดสามขั้นไปสู่ประตู นั้นเหนื่อย เธอวางกระเป๋านั่งชันเข่าลงบนบันได เท้าคางเมื่อมองหาดวงอาทิตย์ที่พ้นขอบฟ้าไปนานแล้วอย่างเงียบเชียบ ไม่มีแม้แต่แสงสุดท้ายเตือนให้รู้ตัว นกกาคงรู้และบินกลับรัง แต่มนุษย์ไม่รู้ จึงเตร็ดเตร่และหลงทาง น้ำตาหลั่งไหลถังท้นออกมา เธอก้มหน้าร้องไห้จนตัวโยน ประตูเปิดออก นั้นหันไปมอง หญิงชราอายุประมาณหกสิบ หน้าเรียวเล็ก ข้างแหลม จมูกงุ้มงอเหมือนตะขอ ผมสีเงินยวงทั้งศีรษะตัดสั้น สวมชุดกระโปรงบานดำยาวคลุมทั้งตัว ผิวเหี่ยวย่นขาวเหมือนจะสะท้อนแสง ขอบตาดำคล้ำ ริมฝีปากบางสีแดงเข้มเมื่ออยู่ใต้แสงไฟ ผมสีเงินก็ยิ่งเรื่อเรือง ใบหน้าขาวซีดกว่าเดิม สายตาเรียบเฉยไม่แสดงความประหลาดใจที่มีคนมานั่งร้องไห้หน้าบ้านตนเอง ราวกับเป็นเรื่องธรรมดาที่สุดในโลกที่จะพบผู้หญิงนั่งร้องไห้ ผู้หญิงร้องไห้ทุกคนทุกแห่ง กลางถนน ในห้องน้ำ บันได ห้องเก็บของ นอกบ้าน ในบ้าน ในใจ คนใช่ไหม นั่นถามตัวเอง คนหรือผี หรือ แม่มด มีอะไรให้ช่วยไหม เสียงนั้นแหบทุ้มก้องกังวาน ทำยังไงจะฆ่าคนได้ เธอไม่รู้ว่าพูดออกไปได้อย่างไร ประโยคนั้นไม่เคยแวบเข้ามาในหัวจนกระทั่งวินาทีนั้น แม่มดเอียงคอและตอบเพียงว่า อ่านหนังสือ โดยไม่ขอร้อง โน้มน้าว จูงใจ หรือลดแลกแจกแถม ซึ่งเป็นสิ่งที่ปกติต้องทำเมื่อบอกให้ใครสักคนอ่านหนังสือ แม่มดเดินนำเธอเข้าไปในตึกทันที เมื่อเห็นภายใน ทำให้หญิงสาวยิ่งเชื่อว่ากำลังจะทำงานกับแม่มดจริงๆ ภายในห้องสี่เหลี่ยมมีชั้นหนังสือวางแน่นขนาด โคมไฟรูปเทียนห้อยลงมาจากเพดาน สูงดังหนึ่งห้องทำพิธีกรรม โคมแกว่งไปมา เงาคนทาบทาบนพื้นกำแพงและชั้นหนังสือวาบไหว ที่มุมห้องใกล้กับเคาน์เตอร์คิดเงิน โครงกระดูกสีขาวกำลังนั่งไขว่ห้างเท้าคางอ่านหนังสือ เหมือนคนกำลังรออะไรบางอย่างที่ไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่ รถเมล์พรุ่งนี้ ความฝัน ชีวิต ความตาย นั้นตกใจรีบหันหลังหนีแต่แม่มดมาประชิดตัวและบอก ไสยาเขาถูกโลกฉีกถึงเหลือแค่นี้ ก็เลยหลบมานั่งอ่านหนังสือเงียบๆที่นี่ แม่มดเดินไปนั่งบนม้านั่งยาวข้างโครงกระดูกหยิบหนังสือขึ้นมาถือ ไสยารักผู้ชายแต่เขาดันไปรักเพื่อน ชีวิต ก็ดูแลปู่ จัดการปัญหาให้คนอื่นรอบตัว สุดท้าย ไม่เหลืออะไร เขาเป็นแค่ผู้หญิงคนหนึ่ง ฉลาดพูดจารู้เรื่อง และชอบอ่านหนังสือ ตอนนี้ ไม่มีใครอ่านหนังสือแล้ว นอกจากโครงกระดูก แม่มดบอก และเธอ ให้ฉันอ่านฟรีเหรอคะ เธอถามอย่างสงสัย ฉันเปิดร้านหนังสือไม่ใช่ห้องสมุดสาธารณะ เธอต้องจ่ายเงิน ฉันไม่มีเงินติดตัวสักบาท นั้นปล่อยกระเป๋าลงกับพื้นดังตุบ และล้วงกระเป๋ากางเกงให้ดูว่าไม่มีจริงๆงั้นเธอต้องทำงาน แม่มดพูดเสียงเรียบและสบตาเธอ มองเข้ามาในดวงตาประหนึ่งจะสะกดจิต และอาจเป็นเพราะแบบนั้น เธอจึงตอบตกลงทำงานในร้านหนังสือเก่าชื่อ โครงกระดูกแม่มด จุดประสงค์เพื่ออ่านหนังสือฟรีที่จะช่วยให้ฆ่าคนได้ การดำเนินชีวิตที่ดีคือชีวิตที่มีเป้าหมาย การอ่านหนังสือก็เช่นกัน แต่งานแรกของเธอไม่ใช่การอ่านหนังสือ พนักงานร้านหนังสือไม่ได้อ่านหนังสือทั้งวันทั้งคืน นั่นเป็นความเข้าใจผิดอย่างใหญ่หลวง งานแรกของพนักงานร้านหนังสือคือทำความสะอาด หนังสือเก่าบนหิ้งหรูหราคือหนังสือทรงคุณค่า แต่หนังสือเล่มเดียวกันที่อยู่บนชั้นวางฝุ่นเคลอะจนกลายเป็นเศษกระดาษ หนังสืออาจมีสาระในตัวมันเอง แต่คุณค่าราคาขึ้นอยู่กับรูปลักษณ์ภายนอกและคนที่มองเห็น หญิงสาวผมแดงจึงต้องลุยกวาดหยากไย่บนเพดาน ปัดฝุ่นบนชั้นหนังสือ กวาดและถูพื้น ฝุ่นเคลอะจับหนาเตอะ เพราะแม่มดแก่ปวดหลังทำไม่ไหว และถึงจะทำก็ซุ่มซ่าม เดินสะดุดนู่นนี่ตลอดเวลา เพราะสายตาไม่ดี ครั้นคิดจะจัดหนังสือเข้าเป็นหมวดหมู่ ก็ดันไปยืนอ่านซะอีก เธอเรียกหญิงชราในใจว่าแม่มด แต่ไม่ต้องเรียกออกมาดังๆ นั้นก็เรียกแม่มดว่า คุณคะ คุณเจ้าของร้าน นั้นบอกแค่ว่า ชื่อนัน ไม่บอกอย่างอื่น แม่มดก็ไม่ถามและไม่บอกอะไรเช่นกัน ยุติธรรมดี ทุกอย่าง set zero เริ่มที่ตรงนี้ ตอนนี้ไม่มีอดีต มีแต่ปัจจุบัน และอนาคตที่จะสร้างจากปัจจุบัน ปกติแม่มดใจร้าย เย็นชา เป็นหญิงแปลกแยกจากสังคม ชอบอยู่โดดเดี่ยว แต่อาจเพราะแม่มดร้านหนังสืออยู่เมืองพุทธ จึงใจดีกว่าที่อื่น เมื่อเห็นนันเหงื่อโซมตัว แม่มดผมเงินก็หยิบข้าวกล่องสำเร็จรูปออกจากตู้เย็น และอุ่นไมโครเวฟให้ดูต่อหน้า ว่าเป็นของกินธรรมดาตามมาตรฐานร้านสะดวกซื้อที่มีข้อดีอย่างเดียวคือ ทำให้อิ่ม ไม่มีน้ำมันพราย ยาสั่ง และคุณค่าสารอาหาร เวลาหิว แม้แต่ข้าวเปล่าก็ยังอร่อย ตอนนั้นข้าวผัดไส้กรอกกล่องนั้น อร่อยที่สุดในโลกสำหรับนั้น เธอนั่งลงบนเก้าอี้นวมสีแดงเลือดนก ตรงข้ามกับม้านั่งยาวของศาลยา ตักอาหารเข้าปากอย่างหิวโหย เพื่อนฝัน กับโลกอัน อึงอนสับสนแสน เทียมเกวียนแห่งฝันใฝ่เพียงแมน เท้าเหยียบแน่น สำนึกสิทธิ์ ติดเพียงดิน เสียงอ่านนั้นเบาแต่ชัดเจน ทุกพยางค์มีจังหวะประหนึ่งเสียงดนตรี ฟังอยากฟังต่อไป ต่อไป นั้นหันไปมอง แม่มดเงยหน้าและยิ้มแห้ง เธอต้องทนฉันหน่อย บางครั้ง ฉันก็ชอบอ่านหนังสือดังๆ อ่านบ่อยๆค่ะ โดยเฉพาะเล่มที่ช่วยฉันได้ ฉันจะได้ไม่ต้องอ่านเอง หนังสือมีเอาไว้ให้อ่านออกเสียงตอนอยู่กับคนอื่น และอ่านเงียบๆตอนอยู่กับตัวเอง ริมฝีปากย้อมสีแดงของแม่มด เม้มเหมือนเก็บกลั้นบางอย่างเอาไว้ เพราะดีอ่านอีกสิคะ คนคนนี้มีฝันอันไพศาล ทะเยอทะยาน เยื้องย่าง อย่างสงบ สลัดเศษ เพชรร้าว แล้วก้าวทบ เขาอยากพบเพื่อนฝัน นิรันดร อ่านกลอนแล้ว ฉันจะได้รู้สิ่งที่ฉันต้องการเหรอคะ นันถาม กลอนทำให้เรารู้ว่าเรารู้สึกอะไร มันจำเป็น บางครั้ง ไม่สิ หลายครั้ง คนเราแค่รู้สึก แต่ไม่รู้ว่ารู้สึกอะไร บทกวีช่วยได้ โดยเฉพาะการฆ่าคน การฆ่าทุกครั้ง ต้องใช้ความรู้สึก เธอต้องการมัน นั้นวางช้อน ยืดหลังตรง สูดลมหายใจ ใต้แสงโคมวุบไหวในความเงียบ มนุษย์กับโครงกระดูก นั่งฟังบทกวีจากแม่มด จดจ่อรอคอยที่จะเจอหนังสือเล่มนั้นสำหรับตนเอง เป็นยังไงบ้างคะบทตัวอย่างเรื่องนี้ เปิดเรื่องก็น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียว ไม่รู้ว่านันจะเจอหนังสือเล่มที่ตัวเองตามหาอยู่หรือเปล่านะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังในวันนี้นะคะ และพบกันใหม่เรื่องหน้า สวัสดีค่ะ